สวัสดีครับ วันนี้ผมช่างละนะครับ วันนี้จะมาแนะนำการต่อสายนะครับของหัวอ่าน ซี เอ็ม เอฟ เอ็กซ์ หนึ่งหนึ่งศูนย์ นะครับ กับบอร์ด Wiegand นะครับหัวอ่านตัวนี้จะต้องใช้แหล่งจ่ายไฟแยกต่างหากนะครับ จะไม่สามารถใช้ไฟจากบอร์ด Wiegand ได้ อ่า พอใช้แหล่งจ่ายไฟแยกต่างหากนะครับ เช่นอย่างที่ผมใช้อันนี้คือ switching สิบสอง โวลต์ นะครับ หลายท่านจะประสบปัญหาก็คือว่าพอต่อไฟกับ switching แล้วนะครับ ต่อ Data มาที่ตัว Wiegand พอทาบบัตรปุ๊บ Data ไม่มีการส่งมานะครับ วิธีการต่อสายนะครับ แบบนี้ จะต้องต่อกาวร่วมนะครับ ระหว่าง switching กับตัวหัวอ่านเอ่อกับตัวบอร์ด Wiegand เองนะครับ กาวร่วมนี่หมายความว่าก็คือใช้ไฟลบของ switching มาเข้าไฟลบของตัวบอร์ด Wiegand นั่นเองนะครับ อ่าเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมดูนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ต่อไว้ เราถ้าปุ๊บไม่มีไฟ in ขึ้น นะครับอ่าสังเกตไม่มีไฟ in ขึ้นก็คือ Data ไม่ส่ง อ่าเดี๋ยวผมจะลองทำกาวร่วมให้ดู ครับ อันนี้สายผมเอามาแล้วนะ เดี๋ยวเราถอดไฟก่อนเพื่อความปลอดภัย อ่าจากนั้นก็ นำกาวคือเส้นดำเนี้ยเข้าไฟลบของ switching อ่าแล้วอีกเส้นหนึ่งก็มาเข้า ลบ จี เอ็น ดี ของตัวบอร์ด Wiegand ตัวนี้ จะจ้ำกับตรงซ็อกเก็ตหัวอ่านก็ได้ หรือว่าจะจ้ำตรงซ็อกเก็ต power ของ Wiegand ก็ได้นะครับ ตัวนี้เพราะมันถึงกันหมดอยู่แล้ว แต่ต้องร่วมกัน ถ้าไม่ร่วมกันมันจะไม่ครบวงจร ใส่เข้าไป อันนี้ผมลองเปิดอ่าน ปึ๊บ อ่ะเรามาดูกัน ปึ๊บ อ่ะ จะเห็นได้ว่าตอนนี้ Data เข้าแล้วเห็นไหมครับ แค่นี้เองนะครับ เวลาต่อสายระหว่าง เพิ่มต่อเพิ่ม switching แรงจ่ายไฟเพิ่มเข้าไป ขอบคุณครับ